สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการทำเทียนหอมไล่ยุงกันนะคะ
ที่มาและความสำคัญนะคะ เทียนหอมสามารถใช้ในการผ่อนคลาย ดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ และสามารถจุดไล่ยุงได้ค่ะ ส่วนมากที่จุดไล่ยุงนะคะ ก็จะเป็นเทียนหอมกลิ่นตะไคร้หอมค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อการศึกษาและทดลองเทียนหอมไล่ยุง สอง เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย สาม เพื่อเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ สี่ เพื่อเรียนรู้ความสามัคคีในการทำงานกลุ่ม
ค่ะ ตัวแปรของการทดลองนะคะ ตัวแปรต้น ตัวแปรตาม ตัวแปรควบคุม ตัวแปรต้นคือจำนวนของน้ำตะไคร้ ตัวแปรตาม คือประสิทธิภาพในการไล่ยุงของน้ำตะไคร้ในแต่ละจำนวน ตัวแปรควบคุมคือเวลาในการทดลอง สถานที่ในการทดลอง อุณหภูมิในการทำเทียน ขนาดของเทียน ภาชนะที่ใส่เทียน และชนิดของไส้เทียนค่ะ
อุปกรณ์ ไขถั่วเหลือง ถ้วยใส่เทียน ตะไคร้ พิมพ์ตกแต่งหน้าเทียน ถ้วยใส่เทียน ช้อนสแตนเลส
ค่ะสำหรับขั้นตอนการทำนะคะ หนึ่ง ต้มน้ำหนึ่งแก้ว ทิ้งไว้สิบนาที สอง นำสมุนไพรไล่ยุงมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วตำให้ละเอียดค่ะ สาม คนให้เข้ากันใช้เวลาประมาณสามนาทีค่ะ
สี่ ครบสามนาทีรอให้เย็นลงสักครู่ นำน้ำที่ต้มไปกลั่นเอาเศษสมุนไพรออก เอาแต่น้ำเทลงภาชนะไว้ ห้า นำไขถั่วเหลืองใส่ภาชนะ และนำไปต้มในน้ำร้อน หก พอไขถั่วเหลืองในหม้อเหลวได้ที่ นำน้ำสมุนไพรที่กลั่นแล้วในภาชนะ ใส่ลงไปคนให้เข้ากัน เจ็ด นำไส้เทียนลงมากด แต่ไม่ให้ถึงก้นของแม่พิมพ์ จากนั้นใส่เทียนเหลวอีกจนเกือบเต็มแม่พิมพ์ อาจจะตกแต่งด้วยวัสดุที่มี
เราจะแบ่งชุดการทดลองเป็นสามชุดนะคะ โดยชุดที่หนึ่งเราจะใช้น้ำตะไคร้สิบกรัม ไข่ถั่วเหลืองละลายแล้วห้าสิบกรัม ลักษณะเทียนที่ได้นะคะ ไม่มีสีเทียน เทียนแข็งตัวเร็ว ชุดที่สอง น้ำตะไคร้ยี่สิบกรัม ไข่ถั่วเหลืองละลายแล้วห้าสิบกรัม ลักษณะเทียนที่ได้นะคะ มีสีจางๆ เทียนแข็งตัวค่อนข้างช้า ชุดที่สาม เราจะใช้น้ำตะไคร้สามสิบกรัม ไข่ถั่วเหลืองละลายแล้วห้าสิบกรัม ลักษณะเทียนที่ได้ มีสีแต่ไม่เข้มมาก เทียนแข็งตัวช้า
สมมติฐานนะคะ ถ้าเราใช้น้ำตะไคร้มากขึ้น ก็จะมีประสิทธิภาพในการไล่ยุงมากขึ้นค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นวิธีการทดลอง ซึ่งเรานะคะจะใช้ห้องของผู้จัดทำค่ะ เรานะคะจะใช้พื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็ มีความยาวนะคะด้านละ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร ซึ่งเราจะแบ่งเป็นสี่บริเวณค่ะ มีความกว้างความยาวเท่ากันก็คือ เก้าสิบหก เซนติเมตร บริเวณที่หนึ่งนะคะก็คือไม่มีเทียนอยู่เลย บริเวณที่สองมีเทียนสูตรที่หนึ่งอยู่ บริเวณที่สามมีเทียนสูตรที่สองอยู่ บริเวณที่สี่มีเทียนสูตรที่สามอยู่ ต่อไปขอเรียกเป็นบริเวณสูตรแล้วกันนะคะ แล้วเนี่ยนะคะก็จะให้สูตรที่หนึ่งนะคะอยู่ห่างจากสูตรที่สองเนี่ยมันจะห่างกันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนค่ะ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สามเนี่ยมันอยู่ห่างกัน เอ่อสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ สูตรที่สามและสูตรที่สองเนี่ยอยู่ห่างกันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรค่ะ เรานะคะก็จะทำการเริ่ม จุดเทียนพร้อมกันนะคะ และให้ผู้จัดทำแต่ละคนเนี่ยไปยืนอยู่ตรงเทียนนะคะ เพื่อสังเกตการว่ามียุงบินเข้ามาไหมและยุงตกไหม และเราเมื่อยุงตกนะคะ เราก็จะใช้เชือกนะคะ วัดจากที่ยุงตก ไปหาจุดกึ่งกลางค่ะ แล้วเราก็ดูนะคะว่ามันอยู่บริเวณไหนบริเวณไม่มีสูตรเลย หรือว่ามีสูตรที่หนึ่งหรือมีสูตรที่สองหรือว่ามีสูตรที่สามอยู่นะคะ และเราก็จะสังเกตการแล้วก็บันทึกผลค่ะ เราจะทำอย่างนี้นะคะสามครั้งโดยใช้ เวลาเดิม สถานที่เดิม แต่ว่าวันนะคะอาจจะแตกต่างกันค่ะ เพราะว่าเรานะคะจะทำทีเดียวไม่ได้ค่ะ เพราะว่า กลิ่นของเทียนเนี่ย มันยังอยู่ค่ะ เราต้องไปทำอีกวันหนึ่งเพื่อให้กลิ่นของเทียนมันจางหายไปก่อนค่ะ ซึ่งเรานะคะก็ทำสามซ้ำค่ะ แล้วก็ได้ผลสรุปดังตารางเลยค่ะ
ตารางสรุปผลการทดลองนะคะ จากการทดลองผลิตภัณฑ์ เทียนหอมไล่ยุงสูตรที่หนึ่งนะคะ จากการทดลองทั้งสามครั้ง เทียนหอมไล่ยุงสูตรที่หนึ่งนะคะ ไม่พบยุงตายทั้งสามครั้งเลยค่ะ จากการทดลองผลิตภัณฑ์เทียนหอมไล่ยุงสูตรที่สองนะคะ ครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองไม่พบยุงตายค่ะ ส่วนในครั้งที่สามนั้นนะคะ มียุงตกบริเวณนั้นห่างจากเทียนประมาณ ห้าสิบสอง เซนติเมตรค่ะ จากการทดลองเทียนหอมไล่ยุงสูตรที่สามนะคะ ครั้งแรกนะคะ พบยุงบริเวณนั้นนะคะ ห่างจากเทียนประมาณ สามสิบสอง เซนติเมตรค่ะ ส่วนในครั้งที่สองนะคะ ก็พบยุงตายบริเวณนั้นค่ะ ห่างจากเทียนประมาณ สามสิบแปด เซนติเมตรค่ะ ส่วนในครั้งที่สามนะคะ ไม่พบยุงตายบริเวณนั้นค่ะ สรุปและอภิปรายผล จากการทดลองพบว่า เทียนสูตรที่ สาม มีประสิทธิภาพมากที่สุด เนื่องจากมียุงมาตกบริเวณเทียนถึง สอง ครั้ง และมีระยะใกล้กับเทียน ซึ่งระยะห่างของยุงที่ตกบริเวณเทียนสูตรที่ สาม ก็คือ สามสิบสอง เซนติเมตร และ สามสิบแปด เซนติเมตรค่ะ ค่ะ ผลทางด้านเศรษฐกิจนะคะ แผนภูมิแท่งแสดงค่าใช้จ่ายในการทำเทียนแต่ละชุด สีฟ้านะคะจะเป็นการทดลองในชุดที่ หนึ่ง ค่ะ ชุดที่ หนึ่ง นะคะ ใช้ค่าใช้จ่ายในการทำเทียนนะคะ ประมาณ ยี่สิบแปด บาทค่ะ ส่วนในสีส้มนะคะจะเป็นแสดงค่าใช้จ่ายในการทำเทียนชุดที่ สอง นะคะ ประมาณ สามสิบเก้า บาทค่ะ ส่วนสีเทานะคะจะแสดงในค่าใช้จ่ายในการทำเทียนนะคะ ชุดที่ สาม ค่ะ ค่าใช้จ่ายประมาณ เจ็ดสิบสาม บาทค่ะ
ค่ะ ผลการตอบรับนะคะ จากผู้ที่เข้าชมเว็บไซต์ของเรา แล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมทำเทียนผ่านทางเว็บไซต์ของเรานะคะ ให้คะแนน พอใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ ดี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดีมาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ